จงเป็นผู้มีสติคู่กันไปกับสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีสติเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อย่างนี้แลภิกขุทั้งหลาย เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีสติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้รู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆติ บาตร จีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ การไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพึงเป็นผู้มีสติอยู่ อย่างมีสัมปชัญญะ นี้เป็นอนุสาสนีของเราแก่พวกเธอทั้งหลาย